ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีเพื่อนนะครับมีรักนักสะสมครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ชื่นชอบเกี่ยวกับแบงก์เก่าเหรียญเก่านะครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ ช่องคนส่องเหรียญ channel นะครับ ซึ่งหลายวันครับไม่ได้ มาพบ พี่ๆเพื่อนๆนะครับที่ กำลังรอคอยเกี่ยวกับ ข้อมูลเหรียญนะครับ ซึ่งทางช่องคนส่องเหรียญนะครับ ก็มีข้อมูลนะมาฝากนะครับ ซึ่งได้คัดสรร เหรียญนะครับ กษาปณ์ไทยที่ มีความแปลกนะครับ ซึ่งเหรียญธรรมดาก็ส่วนมากจะรีวิวนะครับ เกี่ยวกับข้อมูลไปหมดแล้วนะครับ แต่ว่า คลิปนี้ครับทางช่องได้นำเสนอนะครับ เกี่ยวกับเหรียญชนิด 10 บาทนะครับ ทั้ง 3 ปีพศนี้นะครับว่า จะมีความแปลกและแตกต่างจากเหรียญปกติยังไงนะครับ เรามารับชม ข้อมูลกันเลยนะครับ เราไปเริ่มกันที่เหรียญ ปีพศแรกนะครับ เป็นเหรียญปีพศ นี่ก็เป็นด้านหน้าของเหรียญนะครับ สำหรับลักษณะของเหรียญไม่ต้องพูดถึงนะครับ เพราะว่า ก็เคยพูดไปแล้วนะครับ เรามารวบรัดตัดตอนกันเลยนะครับ เพราะว่าบางคนอาจจะเบื่อนะครับ เกี่ยวกับ การพูดถึงลักษณะของเหรียญนะครับ แต่เหรียญก็มีเยอะแยะนะครับ เยอะแยะนะครับแต่คัดมานะครับ คัดของปีพศแต่ละปีพศมานะครับ ที่มีความแปลกครับ มาให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมเกี่ยวกับข้อมูลนะครับ สำหรับเหรียญแรกนี้นะครับ เป็นเหรียญชนิด 10 บาทนะครับ นี่เป็นด้านหน้าของเหรียญนะครับเป็นโอร9เรานะครับ ดูด้านหลังของเหรียญครับ ด้านหลังของเหรียญ เป็นปีพุทธศักราช 2555 นะครับ เพื่อนๆคงสังเกตว่า มีความแปลกยังไง ปีพศ 2555 นะครับ สำหรับเหรียญปี 55 นะครับ ไม่มีจำนวนการผลิตไม่ใช่ มีจำนวนการผลิตแต่ว่า ไม่ทราบข้อมูลการผลิตนะครับ เป็นมุกนะครับคำๆ จะเปรียบเทียบนะครับ เราไม่ต้องสนใจนะครับกับยอดการผลิตนะครับ ของเหรียญปีพศนี้นะครับ ก็คือพศ 2555 นะครับ เรามาดูความแปลกดีกว่านะครับ ที่นักสะสมนะครับ มีการ ค้นหานะครับว่าเหรียญ ที่มีความแปลกมีลักษณะยังไงนะครับ เดี๋ยว ผมจะชี้ให้ดูนะครับว่า ความแปลกของเหรียญนี้นะครับเหรียญปีพศนี้นะครับมันต่างกันยังไงนะครับ เอาแบบเทียบกันเห็นชัดๆเลยนะครับ อันนี้คือเหรียญที่ปกตินะครับ นี่คือเหรียญแปลกนะครับเหรียญแปลก เห็นไหมครับ ขึ้นไปหาตัวหนังสือเลยนะครับ ดูเหรียญนี้นะครับ เห็นไหมครับ เพื่อนๆจะเห็นชัดเลยครับว่า ระยะนะครับของตัวหนังสือนะครับ มีความห่างกันมากนะครับ อันนี้คือเหรียญแปลกนะครับจะมีเนื้อทองเหลือง กินขึ้นไปนะครับ ไปหา ตัวหนังสือนะครับก็คือประเทศไทยตรงนี้นะครับ ดูประเทศไทยตรงนี้นะครับสังเกตนะครับว่า นี่คือเหรียญที่ ปกตินะครับที่ชี้ให้ พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมนะครับ ใครมีนะถือว่าโชคดีนะครับสำหรับเหรียญ ปีพศ 2555ครับนะครับ ตรงกันนะครับ ปีพศเดียวกันนะครับ แต่ความต่างนะครับ จะอยู่ที่ฝั่งนี้นะครับแต่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ถือว่า ไม่เยอะนะครับต่างกันไม่เยอะ แต่ก็ถือว่า ระยะนะครับมีความห่างมากกว่านะครับ นี่คือเหรียญ ปีพศแรกนะครับที่ทางช่องคนส่องเหรียญครับ ได้หาแล้วก็หา แนะนำวิธีเปรียบเทียบกันนำเหรียญ2เหรียญปีพศเดียวกันนะครับมา เปรียบเทียบกันระหว่างเหรียญแปลกกับเหรียญ ไม่แปลกนะคือเหรียญปกตินะครับ จะมีวิธีการดูนะครับประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เหรียญ ปีพศ 2549 นะครับ ส่วนมากจะเป็นเหรียญปี 49 นะครับที่มีความแปลกนะครับ ก็เป็นองค์ร9เหมือนกันนะครับ องค์รัชกาลที่ 9 เหมือนกันนะครับ คือด้านหน้าของเหรียญนะครับ อันนี้คือเหรียญแปลกนะครับ มีจุดสังเกตครับหนึ่งละนะครับ มีช่องว่างนะครับ ระหว่าง เนื้อทองเหลืองกับเนื้อเงินนะครับ และสระอูนะครับ สระอูจะขาดหายไปนะครับประมาณ เหลืออยู่หน่อยหนึ่งนะครับ นะครับ นี่คือเหรียญแปลกนะครับ พอพลิกมาอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็มีแปลกเหมือนกันนะครับมีเรือลำจิ๋วอยู่นะครับ เขาเรียกเรือจิ๋วเรือจิ๋วนะครับ เหรียญเรือ แต่เรือลำเล็กมากนะครับ แต่ลักษณะคือ ด้าน ขอบตรงนี้นะครับ ก็จะมีช่องว่างเหมือนกันนะครับ คือด้านหลังนะครับและมีเรืออยู่ลำหนึ่งนะครับ ลอยเท้งเต้งอยู่นะครับ มาดูเหรียญที่ ปกตินะครับเหรียญปกติ นะครับ นี่คือเหรียญปกติ นะครับ พื้นน้ำจะโล่งเลยนะครับไม่มีเรือสักลำเลยนะครับนี่คือเหรียญที่ปกติ ถ้าพลิกอีกด้านหนึ่งนะครับ ด้านพระบรมฉายาลักษณ์นะครับ สำหรับเหรียญแปลกนะครับ แต่ เหรียญนี้นะครับ ตรงด้านพระบรมฉายาลักษณ์ มีความแปลกหนักกว่าเหรียญ ที่ว่าทางช่อง ได้ให้ ทางพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ได้รับชมนะครับ แปลกหนักกว่านะครับ แปลกแค่ครึ่งเดียวนะครับด้านเดียวนะครับ ด้านนี้ ไม่มีความแปลกนะครับ นี่เหรียญปกตินะครับ แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่ง กลายเป็นเหรียญแปลกไปเลยนะครับ ปีพ.ศ.เดียวกันนะครับ ระยะห่างเยอะมากนะครับ และก็ตัวหนังสือถูกกินไปหมดนะครับ โดยเปรียบเทียบนะครับถือว่าเหรียญ2เหรียญนี้นะครับปีพ.ศ.เดียวกัน มีความแปลกเหมือนกันนะครับ นี่แหละคือเหรียญแปลกนะครับ ที่เราต้อง ค้นหานะครับและก็ พยายามนะครับ นำมานะครับเพื่อที่จะ เก็บสะสมนะครับ เพราะว่ามีบางเพจนะครับที่มีการซื้อขายกันแล้วนะครับเกี่ยวกับเหรียญแปลกนะครับ เช่นเหรียญเรือนะครับเหรียญเรือแบบนี้นะครับก็จะมีการซื้อขายกันนะครับ แต่ฝั่งนี้ ถือว่าเป็นปกตินะครับ สำหรับเหรียญนี้ครับปี 49 เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับมาดูเหรียญชุดสุดท้ายกันนะครับ ชุดสุดท้ายเป็นเหรียญปีพ.ศ.ไหนนะครับ 2559 นะครับ ว่ามีความแปลกยังไงนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับว่า เหรียญเยอะนะครับ ไปสะกิดหล่นเลยครับ เพื่อนๆจะสังเกตว่า2เหรียญนี้ มันก็ไม่ต่างอะไรกันนะครับ แต่ความต่างอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับ เพื่อนๆสังเกตไหมครับว่า ต่างกันยังไงนะครับ ขอบนะครับ ขอบเหรียญนะครับ เฟืองจักร อันนี้คือไม่จักรแล้วครับเป็นเฟืองเรียบนะครับเฟืองเรียบ อันนี้เฟืองจักรสลับเรียบนะครับ เฟืองจักรสลับเรียบ แต่เหรียญนี้มีแต่ เรียบนะครับเหรียญเรียบ นะครับ ผมได้สังเกตดูนะครับว่าทำไม เหรียญนี้ ถ้ามีการเจียมันต้องมีผิดปกติใช่ไหมครับ นะครับ ผิดปกติก็คือนะครับ เฟืองหายไปนะครับ มีแต่เรียบนะครับ ปี59นะครับ นี่คือความต่างของเหรียญปีพ.ศ.นี้นะครับ ทางช่องก็ได้นำมาให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับได้รับชมนะครับเกี่ยวกับ เหรียญนะครับทั้ง3ชุดนี้นะครับ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆใครมีบ้างนะครับ เป็นเหรียญที่ ถือว่า เป็นเหรียญแปลกที่ค่อนข้างหายากนะครับ ที่จะให้มีลักษณะเป็นเช่นนี้นะครับ สำหรับช่องคนส่องเหรียญนะครับก็ มีข้อมูลนะครับและก็ สาระดีๆนะครับมาฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับ เพื่อให้รับทราบเกี่ยวกับ การเปรียบเทียบเหรียญนะครับว่าเหรียญปีพ.ศ.เดียวกันนะครับ จะมีความต่างกันและก็อาจมีมูลค่าภายใน ภายภาคหน้านะครับ สำหรับทางช่องนะครับก็มีข้อมูลนะครับสำหรับเหรียญ กษาปณ์ ชนิด10 บาทนะเหรียญแปลกมาฝากพี่ๆเพื่อนๆประมาณนี้นะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะครับ ได้หาข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับ สำหรับ เพื่อนๆที่นะครับ พยายามที่จะขายเหรียญนะครับทางช่องก็จะ พยายามนะครับที่จะ ตอบนะครับตอบคอมเมนต์แล้วก็พูดคุยเกี่ยวกับ การซื้อขายเหรียญนะครับ ว่าเหตุใดทำไมไม่รับซื้อทุกท่านนะครับ มันก็มีเหตุผลอยู่นะครับว่า ถ้าผม รับซื้อเหรียญที่อยากจะมาเก็บสะสม ทุกคนนะครับ ก็คงจะ ไม่พอที่จะซื้อนะครับเพราะว่า มีเยอะมากนะครับก็รับซื้อ บางส่วนนะครับ บางส่วนที่ บางคนที่ ได้นำเสนอมาให้ผมนะครับผมก็ อาจจะ ไม่ทั่วถึงนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับ ทางช่องก็ ไม่ได้มาเกี่ยวกับ หลอกลวงอะไรนะไม่ใช่นะครับก็แค่อยากจะเก็บสะสมนะครับ แล้วก็เป็นช่องเล็กๆช่องหนึ่งนะครับ ก็ไม่ อาจที่จะนะครับ ซื้อขายแบบ เหมือนร้านรับซื้อทั่วไปนะครับเกี่ยวกับ ร้านที่เขารับซื้อเหรียญอยู่แล้วนะครับ แต่ทางช่องก็ขออภัยด้วยนะครับที่ไม่สามารถที่จะ รับซื้อ เหรียญที่ทางพี่ๆเพื่อนๆนะครับได้นำมานะครับเสนอนะครับ ทั้งหมดนะครับก็ ขออภัยในณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับถ้าเพื่อนๆนะครับมีเหรียญแปลกหรือเหรียญที่ สามารถที่จะ นำมานะครับ เสนอก็อาจจะ คุยเป็นกรณีพิเศษนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงแค่นี้นะครับแล้วก็ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับว่าทางช่อง คนส่องเหรียญครับจะมีเหรียญอะไรมานะครับแล้วก็มีข้อมูลอะไรมาฝากนะครับ เกี่ยวกับ การรีวิวเหรียญแต่ละครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวเหรียญไว้เพียงแค่นี้ครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ